มาทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดการมาเล่นปืนกระบอกหนึ่งนะ มันบอกว่าเป็นปืนอะไรไม่รู้อะ เป็น RPK-16 ใช่ไหม มันก็ผมซื้อมาในตลาดมันก็มีแต่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้แมกกาซีนที่ผมจะใส่เป็น 95 เม็ดนะ เป็นแมกกาซีน 95 เป็นแมกกาซีนใหญ่ แล้วกระสุนที่ผมจะใส่ก็เหมือนเดิมทุกคนเป็นกระสุนเจาะเกราะ ประมาณนี้นะก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่ แล้วก็ใส่แม็กหนึ่งก็ประมาณ 90 95อันนี้ก็ซื้อจากสายขาวไม่ได้นะ ต้องซื้อแบบดูดิ นี่ยัดเข้าไปรัวๆ 8,200 นี่ซื้อทีละ 3-4 ชุดอะ <laughs> แล้วแมกกาซีนก็ใช้ อย่างต่ำก็ 2 อัน ผมจะใช้เป็นแมกกาซีน 2 อันนะ ส่วนปืนผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยคนผมซื้อมาจากไอ้นี่ไอ้ตลาดมันก็มี scope มีของแต่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันบอกว่าเป็นปืนกลมือหรือเปล่าผมจำไม่ได้อะนะ ในตระกูลมันอะตระกูลปืนกลมือหรือเปล่าจำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมาเล่นกันให้ดู ก็กดรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่า EP นี้นี่จะ ได้ยิงใครกันบ้างนะ แต่ดูทรงแล้วคือถามว่าผมโดนยิงไหมแน่นอนว่าโดนยิงร่วงแน่นอน คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนักไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ด้วยทุกคนมันก็ ยังไงอะ มันก็ยังงงๆอยู่แหละตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> เล่นแล้วแบบ หลบอะไรคือผมถนัดบวกไงไม่ค่อยได้ถนัดหลบไม่ค่อยถนัดเทคนิคอะไรเท่าไหร่ส่วนมากก็คือวิ่งใส่อย่างเดียวก็แตกไปเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ สภาพปืนก็ประมาณนี้นะทุกคน มันก็อาจจะดูแบบ ใหญ่ๆใหญ่ๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าแมกกาซีนมัน95 เม็ดนะ ทำไมไม่ใส่เป็น100เม็ดไปเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันทำให้เป็นแบบ95ไปทำไมไม่รู้นะ โอ้ scope ก็ซูมช้านิดนึงนะ เดี๋ยวเพื่อนเราวิ่งเข้าไอจุดผลิต น่าจะใช่ใช่ไหมจุดผลิตซื้อขายใช่ไหม เพื่อนเราวิ่งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งฟาร์มแถวบ้านรอบนอกไปก่อนนะ เผื่อว่ามีคนมาเกิดรอบนอก อันนี้ก็เก็บมาน้ำแล้วก็เปิดกระเป๋า มาดูกันว่าตานี้ที่ผมจะได้วิ่งกลับหรือเปล่านะ ปกติแล้วคือ ตายทุกรอบ <laughs> ช่วงนี้นี่คือเล่นทีไรก็ตายทุกรอบไม่ได้วิ่งกลับเลย มีสบู่กับยาสีฟันโอ้โหพร้อมอาบน้ำเลยนะพร้อมอาบน้ำแปรงฟันเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปในเมืองกันดีกว่า มันจะวิ่งช้านิดนึงนะไม่รู้มันหนักปืนมันน่าจะหนักปืนทุกคน มีเสียงตีนอยู่แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นเสียงบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเปิดดูตรงนี้ก่อนนี่ CPU ของจาก CPU ก็โอ้โหเก็บมาราคา 1,000 ใช่ไหม ขายได้อยู่ราคา 1,000 อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นกระเป๋ายิมเก็บมาก่อนเปิดมา เป็นไอ้ลูกถ่านอะไรไม่รู้นะก้อนถ่านก้อนนะคน ไปถือมีดวิ่งมันวิ่งไวกว่านะมันน่าจะหนักปืนด้วยโดนบอทยิงอีก มันน่าจะโดนไอ้เอ้ยมันน่าจะหนักปืนหน่อยนะก็เลยวิ่งช้าข้างหน้ามีเสียงตีน 2-3 ตัวเป็นเสียงบอท ไม่ค่อยอยากไปยิงมันเท่าไหร่นะเปลืองกระสุน ข้างหน้านี้บอทหรือเปล่าน่าจะเป็นบอททุกคนบอทหมดเลยนะแถวนี้นะ เนี่ยวิ่งมา2ตัววิ่งคู่มาด้วยนะ เรียบร้อยทุกคนก็เป็นบอท นี่ปืนมันก็ประมาณนี้ทุกคนนี่มันก็ใหญ่ๆนะ <laughs> ท้องมันใหญ่ไปหน่อยนึงเพราะว่า อย่างที่บอกคือกระสุนมัน95 เม็ด เดี๋ยววิ่งมาดู ไอ้นี่กันทุกคนบ้านพัก แล้วก็เปิดเสื้อวุฒ1ตัว เสื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไหนดูดิมีอะไรมั่ง โอ้โหยาสีฟันอีกแล้วทุกคน มันว่าเราซกมกหรือไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมีไอ้นี่ด้วยเก็บมา มันคืออะไรวะไอ จำไม่ได้แล้วไม่รู้เขาเรียกอะไร คล้ายๆที่ใส่จิ๊บใส่ความจำอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้สึกว่าจะได้จากไอ แผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันเถอะ มาจากการเปิดไอหน้าต่างกันเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างดิ ลิ้นชัก เปิดลิ้นชักกันต่อเลย อันนี้ก็เสื้อผมว่าน่าจะโดนเปิดแล้วนะ เรียบร้อย ของอะไรไม่รู้นะที่เกาหนังวัว มาดูห้องนี้กันห้องนี้ก็มีเสื้อน้ำมันอยู่เปิดมามีอะไรมั่ง โอ้โหมีป้าเทปทุกคนป้าก๊อต เป็นผ้าเทปไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะมีเสียงตีนมา1ตัวไม่รู้คนหรือว่าบอท แล้วก็มีน้ำสีเหลืองอยู่ มันไม่มีเสียงพูดนะ โอเคทุกคนมันก็เป็นบอท โอ้ทีแรกก็คิดว่าเป็นคน ตรงนี้ก็มีกระเป๋ายิมอยู่อีก1อันเดี๋ยวจัดการเปิดซะก่อน ส่วนมากแล้วผมจะเน้นแบบวิ่งไล่เปิดส่วนใหญ่นะไม่ค่อยแบบหาคนยิงเท่าไหร่เพราะว่ายิงไม่เก่ง ก็เน้นฟาร์มแล้วก็ออก ข้างบนคือบอทใช่ไหมไม่น่าจะเป็นคนนะ หวังว่าไม่มีใครวิ่งตามหลังเรามาแล้วคน นั่นไง กูว่าแล้ว แต่ไม่รู้ น่าจะเป็นบอทนะ เพราะมันยิงผมแค่เลือดไหลอย่างเดียว ถ้าเป็นคนน่าจะเจ็บกว่านี้นะ คนหรือบอทว่าเดี๋ยวขอดูให้ชัวร์ก่อน ผมไม่แน่ใจว่ะ บอทหรือคน บอทนี่ว่ะ มันยิงผมเลือดไหลเลยอะ ข้างหน้าเรามีตัวทุกคน 2 ล้ม1 ดาวเฉยๆ แค่น็อก แค่น็อก ซ้ำเพื่อนมันก่อนดีกว่า อีกตัวนึงหลังรถ โอ้โห เฮ้ย ระเบิดอีกแล้ว เอ้า ยังโดนสะเก็ดระเบิดอีก โอ้โห ยาแก้ปวดไม่มีว่ะ เพื่อนเรามาช่วยทันเปล่าไม่รู้นะ ผมต้องแอบมันก่อน เล่นแอบมันก่อน เพื่อนเราอยู่ไหนไม่รู้ ผมโดนบ่อยมากเลยนะ ไอ้พวกตัวเปล่าที่เอาระเบิดมาเล่นน่ะ เจอบ่อยมากเลย โอ้โห ล้มว่ะ เจอเกือบทุกเกมทุกคน อยู่ๆคือแบบมันเอาระเบิดมาเล่นอ่ะ เหมือนพวกเซตตัวเปล่าเนี่ย เอาระเบิดมา 3-4 ลูก ก็คือแบบระดมปลาอย่างเดียว ข้างหน้าเรามีตัว คนหรือบอทไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะเป็นคนแล้วว่ะ โอ้โห ไม่โดนเลย โดนแค่2เม็ด เหลือเชื่อ อย่ามีระเบิดก็พอ อุ้ม กูว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย โอ้โห ต้องถอยว่ะ โดนระเบิดต้องถอยว่าไม่ไหวทุกคน มันเจอบ่อยมากเลยนะ ตัวเปล่าเอาระเบิดมาเล่น กินยาแก้ปวดก่อน โดนอีก บอท โอเค เจอเยอะมากทุกคน ไอ้พวกตัวเปล่าเอาระเบิดมาเล่นนะ เมื่อก่อนนี่แก๊งมีด เดี๋ยวนี้แก๊งระเบิดแล้ว <laughs> ไม่ไหวว่ะ เยอะเกิน ตายหนึ่ง เพื่อนเรามันไปไหนแล้วไม่รู้นะ วิ่งวนอยู่แถวนี้แหละ รอไง รอเก็บของ เหลือข้างบนอีกตัวหนึ่งเพื่อนมันในตี้มันทุกคน เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน ไม่ได้ทุกคน เลือดเราน้อย เดี๋ยวตายใส่เอา โดนระเบิดนี่ เล่นยากนะ <laughs> เราอะเล่นยาก แต่เวลาเราไปเล่นระเบิดด้วยนี่แม่งโดนยิงตายเอาอย่างเดียวเลย ไม่รู้โดนไหมยิงดมไปก่อนนะ ไม่โดนว่ะ เอ้ยไม่ตายว่ะ ตายไม่ตายไม่รู้ โอ้โห ผมก็เจ็บนะ ขาก็เจ็บ ยาไม่พอด้วยนะ แขนก็หัก ขาก็เจ็บ ยาแก้ปวดก็หมด โอ้โห เหลือเชื่อ คนเราดวงมันจะขัดสนเนาะ อันนี้บอทสองตัวนี่ไง มีคนอยู่ตัวหนึ่งเหมือนจะเป็น ปืนพก Desert นะ ใช่ เอา Desert มาเล่น ไม่มียาเลยว่ะ อยากได้ยาเพิ่มนะ ขาเรามันไม่ดีอยู่ ขาแดงอยู่อ่ะ นี่จากการเปลี่ยนกระสุนหมดแม็กพอดีทุกคนผมไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะ โอเค มา เดี๋ยวไปดูอีกศพหนึ่ง แล้วประเด็นคือยาไม่มี นี่ไงยาแก้ปวดเรามีอยู่ นี่ศพนี้เมื่อกี้ที่ผมยิงแตก เป็นปืนกล็อกทุกคน มันเอาปืนกล็อกมาเล่นเป็นคนไทยด้วยนะ ก็เก็บ dog tag มาก่อน dog tag ก็ขายได้ บางอันก็ 1,000 บางอันก็ 800 500 ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เวลแล้วอยู่ที่อะไร บางอันมันคือราคามันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกลางทุกคน มา กล่องแดงก่อนเลย มีอะไรมั่ง เปิดออกมา โอ้ เป็นผ้าเต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูลิ้นชักกันต่อเลย เสียงตีนน่าจะเป็นเสียงตีนบอทนะ โอ้ ปฏิทิน มันคิดว่าเราอยู่ไม่รู้วันไม่เดือนไม่รู้ปีหรือไงวะเนี่ย โอ้ แบตเตอรี่ โอ้โห ไฟแช็ก โอ้โห อะไรวะเนี่ย ของสีส้มด้วยทุกคน ราคา 20,000 ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด 20,000 หรือ 15,000 นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว เก็บมา เสียงตีนบอททุกคนตกใจเหมือนคิดว่าเป็นเสียงไอ้นี่ ไปเราไปฟาร์มกันต่อ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ฟาร์มแล้วคนเรากลับจุดเลยดีกว่านะ ไปกลับจุดออกเลยดีกว่า เพราะว่าเรามีของที่มันมีมูลค่าแล้ว ตกมา โอ้โห เลือดไหลอีก มากินยาแก้ปวด ยาแก้ปวดไปก่อน ยาวๆ แผงสุดท้าย เม็ดสุดท้ายทุกคนกินยาแก้ปวดเม็ดสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะ กลับไหวหรือเปล่า วิ่งก็เหนื่อยง่ายจัดเลย เป็นทหารอะไรวะเนี่ย ฝึกมาจริงเปล่าวะ วิ่งแป๊บเดียวเหนื่อย โอ้โห เพื่อนเรากลับด้วยทุกคน ไม่เป็นไร ไปคู่กัน ไม่รู้ว่าเพื่อนเรามีของหรือเปล่านะ แต่ว่าผมนี่มีของที่มีมูลค่าแล้ว 20,000 กว่า เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงทุกคนรอบนี้ก็ได้เงินมา 40,000 นะ นี่ไป เอาของเก็บคลังกันก่อนแป๊บหนึ่ง ปืนนี่ที่จริงผมว่าจะโละไข่นะ คือไม่ค่อยได้เอามาเล่นใช้เลย ไม่ค่อยได้เอามาใช้ เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มข้างในดีกว่า เพื่อนเราไปไหนเราไม่รู้นะ ไปฝั่งนู้นละ ข้างในก็มีเสียงตีน แต่น่าจะเป็นเสียงตีนบอทแน่เลย ใช่ไหม จ๊ะเอ๋ มีคนหรือมีบอท น่าจะเป็นเสียงบอทนะทุกคน โอเค ปิดประตูไป เดี๋ยวจัดการเปิดไอ้ CPU ก่อนแล้วกัน นี่คอมประกอบ เปิดมาก็ได้เป็นสายไฟนะ ใช่ไหม สายอะไรสักอย่างหนึ่ง สายเคเบิลเหรอ อันนี้กระเป๋ายิมเปิดมา โอ้โห ไม่มีของ ไป เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนก็น่าจะมีของอยู่นะ อันนี้กระเป๋าเอกสารเปิดมามีอะไรมั่ง มีเงินทุกคนเก็บมา นี่รวมกันไว้ แล้วก็เปิดงัด CPU กันต่อ หาสายไฟ โอเค ไป ลุยกันต่อทุกคน เพื่อนเราไม่รู้วิ่งไปไหนนะ สุ่มตี้มาก็ได้เป็นตี้2มา มาเพื่อน2คน เอา Desert ไล่ยิงกระบาลคนดีกว่า อุ้ย เอ้ย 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 อยู่ไหนวะ โอ้โห เอ้ย ไม่เห็นว่ะคุณดู เฮ้ย ไม่เห็นจริง มาทุกคนหลังจากที่เราโดนดักเมื่อกี้นะ รอบนี้ขอมาดักคนบ้างแล้วกัน <laughs> เอ้ย คือมันไม่เห็นจริงนะ คือมันมืดจริง เมื่อกี้คือแบบวิ่งมาก็คือพ้นไปเลยอะไม่ได้หันหลังกลับไปดู ไม่ได้สังเกตด้วย เดี๋ยวรอบหน้าต้องสังเกตแล้ว แต่รอบนี้นี่ขอมาดักคืนหน่อยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวโดนยิง เดี๋ยวโดนบอทยิงหัวแตกตายอีกกว่าจะได้ดักคน เสียงตีนมาแล้ว2ตัว 3ตัว นี่เมื่อกี้มันอยู่จุดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง มา นี่มันอยู่จุดนี้ทุกคน นี่เลยมุมนี้เลยเมื่อกี้ที่มันยิงผมนะ ที่เหลือก็คือนั่งรออย่างเดียวเสียงตีนมา3ตัว เฮ้ยแต่คือไม่เห็นจริงนะเพราะมันมืดไงหันไปถึงก็หน้ามันมืดเลยอะ กินยาแก้ปวดดักไว้ก่อนเผื่อโดนสวน เผื่อโดนสวนไง มานั่งรออย่างเดียวทุกคนตอนนี้3ตัว4ตัวเอาดิ เพื่อนเรามันไปไหนเราไม่รู้นะ เอ้ยไม่รอบนี้ผมมาโซโล่ลืมไป แต่ว่าผมสุ่มมาโซโล่แล้วเจอตี4ไง เอาวะ เยอะจัดทุกคนเสียงตีนเสียงยิงตึ๊บตับตึ๊บตับเลย โอ้มันเปิดประตูแล้วผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนแน่เลยวะ ไม่เป็นไรทุกคนเรานั่งรอต่อไปรอบนี้ผมก็เปลี่ยนปืนมานะเอาเป็น MP5 มา ไม่ได้เอาปืนเมื่อกี้มาปืนเมื่อกี้หมดแล้วแหละ <laughs> งบซื้อหมดแล้ว ก็เลยเอาเป็น MP5 มา ก็นั่งรออย่างเดียวบอกเลย ถ้าว่าเก็บได้ทั้ง3ตัวนี่คืออิ่มกลับได้เลยนะ เน้นเมาส์เกราะเอาเซตอย่างเดียวเอาไว้ต่อทุนเซิร์ฟต่อไปเอ้ย map ต่อไป มาแล้ว1ตัว โอ้ไม่มาว่ะมันวิ่งออกข้างนอกว่ะ น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรทุกคนเรารอได้นะ ใจเราเย็นเอาดิ มาไหมมาไหมยังไม่มาทุกคนยังไม่มา เรียบร้อยน็อกไป1ตาย เอาดิ เพื่อนมันมาเปล่า มาไหม เฮ้ยไม่มาว่ะ สงสัยกลัว กลัวแน่เลย กลัวนะเอ้ยมา เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งเหลือตัวเดียว ผมไม่แน่ใจว่าตีนี้มันมา3หรือว่ามา4นะแต่ว่าเสียงตีนตอนแรกมันขึ้นแค่3รอต่อไปทุกคน โอ้โหมันปาระเบิดผิดฝั่งนะมันคิดว่าผมดักอยู่ฝั่งโน้นนะ เอ้ยเชี่ยไม่ตาย อย่างนี้ต้องไล่ทุกคนอย่างนี้ต้องไล่ เราต้องไม่ให้มันรอดนะ ไปไหน ไปไหนพ่อหนุ่ม มา โอ้โหเชี่ยกูโดนระเบิดอีกแล้ว โอ้โหแม่งแล้วเจอบ่อยจัดเลยพวกตัวเปล่าระเบิด แล้วผมยิงมันเจ็บหนักเลยนะทุกคน โดนไปหลายเม็ดอ่ะ เนี่ยดูแม่งควักระเบิดรอเลย แล้วก็ปลดสลัก เดี๋ยวเอามาเล่นมั่งระเบิด คือมันปาไม่ค่อยโดนผมนะ ระยะแต่คือน่าจะเป็นระยะของระเบิดมันน่าจะโดน โอ้โห จบเลยทุกคนแม่งคือแพ้ระเบิดอะตายน้ำตื้นอะตายระเบิด มันตัวเปล่าเอาระเบิดมาเล่น เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาระเบิดมาเล่นบ้างดีกว่า เนี่ยดูดิผมยิงมันคือดำทั้งตัว แต่ไม่ตาย โอ้โห เหลือเชื่อวะ แม่ตายระเบิด โอเคทุกคน